จั่วหัวแรงครับวันนี้ปฏิวัติพลังงานปลดแอกค่าไฟแพงด้วยการไฟฟ้าชุมชนทำไมจะต้องเป็นการไฟฟ้าชุมชนเรามีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเรามีการไฟฟ้านครหลวงและเรามีการไฟฟ้าภูมิภาคแต่ทั้ง3การไฟฟ้านี้ไม่ได้ตอบปัญหากับครัวเรือนเราจึงเกิดความคิดที่ทำการไฟฟ้าชุมชนขึ้นมาเพื่อดูแลระบบไฟฟ้าของครัวเรือนทั่วประเทศ พี่น้องเห็นประเด็นนี้แล้วคงจะแปลกใจว่ามันคืออะไร โอเคปลดแอกค่าไฟแพงเรารู้นี่ตอนนี้น้ำมันแพงเกิดสงครามนำไปสู่ค่าไฟแพงขึ้นแต่พวกเราจะปลดแอกค่าไฟแพงยังไงเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ วันนี้พวกเราพรรคไทยภักดีได้มีโอกาสได้พูดคุยกับที่ปรึกษาพลังงานของเราผมเรียกว่าอาจารย์ดร.ลอยฮะอาจารย์ดร.วิรชัยเพราะผมถือว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้วผมบอกพี่น้องนิดนึงนะครับนี่คือเป็นห้องที่อาจารย์ใช้โซล่าหมดเลยฮะติดแอร์เย็นสบายอย่างดีเลยผมต้องบอกท่านว่าคนที่ sell idea กับผมมากที่สุดเนี่ยในความคิดเชิงนโยบายของพรรคไทยภักดีที่จะนำไปสู่การไฟฟ้าชุมชนอาจารย์ลอยฮะไม่ใช่คนอื่นอาจารย์เล่าเลยฮะเชิญเลย
ครับ ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าคือเรามีการไฟฟ้าอยู่3การเนาะที่เป็นหลักๆของประเทศเนี่ยนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มีหน้าที่ในการผลิตไฟฟ้าภาพรวมของประเทศ
ครับ
จริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของรักษาเสถียรภาพความมั่นคงทางไฟฟ้าของประเทศการไฟฟ้าที่2ที่เรารู้จักกันคือการไฟฟ้านครหลวง
ความมั่นคงการไฟฟ้า ครับ
การไฟฟ้านครหลวงก็ดูแลในเรื่องของไฟฟ้าในเมืองใหญ่แล้วก็มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ
ไปดูในเรื่องของชนบท
ครับ
เรื่องของการเป็นไฟฟ้าบนเกาะบนอะไรต่างๆที่มันห่างไกลจากสายส่งอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นพันธกิจแต่ประเด็นมันก็คือว่าทั้ง3การไฟฟ้าเนี่ยก็มีพรบแล้วก็มีดูในเรื่องของพันธกิจของตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตั้งนะครับเพื่อจะปลดแอกของการไฟฟ้าทั้ง3การนะครับเพื่อไม่ให้เข้ามาในเรื่องของพันธกิจในเรื่องของการไฟฟ้า
ครับ ครับ
off grid
อืม
off grid เพื่อชุมชนในลักษณะนี้เพื่อไม่ให้ต้องมีการปวดหัวในเรื่องของทางวิศวกรรมและทางเทคนิคเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าชุมชนเนี่ยแต่ละหลังของบ้านเรือนเนี่ย
อืม
เราก็เลยเสนอแนวไอเดียแล้วก็ทำได้จริงแล้ว
ครับ
ก็คือบ้านในลักษณะของบ้านที่เรียกว่าบ้าน off grid
ครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้เราเรียกว่าเป็นบ้านยั่งยืน
ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญให้อาจารย์ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าทางเทคโนโลยีนะทางเทคนิคทั้งโซล่ารวมทั้งวิน
ทั้งวิน
มันฟังก์ชันได้สุดยอดขนาดไหนอาจารย์ช่วยยืนยันนิดหนึ่งครับ
คือผมบอกพี่น้องประชาชนว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเลย ค่าแผงโซล่ามีราคาแพง
อืม
เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
อันที่สองกังหันลมเมื่อก่อนก็นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
เนื่องจากว่าลมบ้านเราเนี่ยไม่ได้แรง
อืม
แต่พอนำเข้ามาจากต่างประเทศมันก็ไม่ทำงาน
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเราทำเรียบร้อย
อืม
ให้เห็นแล้วที่ไร่ช่างหัวมันของในหลวง
ครับอืมครับ
รัชกาลที่9ที่ท่ายางนะครับถ้าใครไปดูที่นั่นก็เป็นไฮบริดวินกับโซล่าตอนนี้ทำไมรถยนต์ไฟฟ้ามันถึงพุ่งกระฉูดเนื่องจากว่าเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานที่เรียกว่าลิเธียมมัน
ครับ ครับ
proven มันสามารถจะเชื่อมั่นได้ว่าไอ้บ้านหลังนี้ที่ใช้ลิเธียมก้อนนี้มันจะอยู่ปลดแอกไปเลยนะครับก็คือค่าไฟเนี่ย20
อืม
ปี
อื
นะครับลิเธียมเนี่ย10 ปีถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ผมพอพี่น้องเห็นภาพในการต่อจิ๊กซอว์เนี่ยพี่น้องต้องแยกคำว่าการไฟฟ้าชุมชนนะอันนี้เราถือว่าเป็นหน่วยงานบริหาร
ฮะ ครับ
ที่จะมาดูแลพี่น้องตามครัวเรือน
ใช่ครับ
เพื่อทำยังไงก็แล้วแต่เอาพลังงานทางเลือกหรือพลังงานทดแทน
ครับ
มาใช้ที่บ้าน
ถูกต้อง
ในทุกๆมิติแต่ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือโซล่ากับ
ทุกๆมิติ
wind ในส่วนเรื่องอื่นก็นานๆเห็นที
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเอามาประกอบกับรถยนต์ไฟฟ้า
รถยนต์ไฟฟ้า
ซึ่งขนาดนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกอยู่เหมือนกัน
มันถูกต้องอยู่แล้วอ่ะ
แล้วให้พี่น้องย้ำนะอาจารย์ยืนยันว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันมีแบตเนี่ยสามารถเสียบเอาไฟมาใช้ที่บ้านด้วยกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในอากาศเนี่ยที่อยู่กับธรรมชาติเราเอามาใช้ประโยชน์ได้หมด
ได้ครับ ถูกต้อง อ่า ได้หมดเลย
และอาจารย์ก็ยืนยันว่าเทคโนโลยีไปได้
มันพรูฟมานานแล้ว
มันพรุบแล้วเนี่ยวันนี้เราถึงจะบอกพี่น้องว่ามันหมดเวลาแล้วที่เราต้องไปเสียค่าไฟแพง
ฮะ อ่า
แต่ถามว่าเราจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีสิ่งเหล่านี้ใช้
ครับ
เราจึงเกิดแนวคิดที่จะทำการไฟฟ้าชุมชนขึ้นมาเป็นหน่วยบริหาร
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลยครับการไฟฟ้าชุมชนเนี่ยอาจจะดูแลในภาคของครัวเรือน
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย
เน้นนะฮะอาจารย์นะเราต้องเน้นนะ
ภาคครัวเรือน
ครัวเรือนประชาชนนะฮะ
ใช่ครับครับ
ที่นี่หลังคานี่เป็นโซล่าหมดนะฮะ
พื้นที่ของหลังคาเนี่ย 70% เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็มีกังหันลม
นี่การของลม
นะครับตัวเล็กนะครับร่วมกันเป็นไฮบริด
ร่วมกันใช่ไหม ครับ
แล้วก็เติมพลังงานเข้าไปเมื่อเติมเต็มในแบตเตอรี่ระบบมันจะ on grid ไปที่ load เลย
ครับ
นะครับแต่ว่ามันจะเก็บไว้ในแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ไว้ก่อน
ก็เท่ากับว่าสถานที่แห่งนี้กลางคืนก็มีไฟฟ้าใช้โดยใช้แบต
ใช่ครับใช้แบตแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือเป็นกังหันลมนะครับมาเสริม
อ๋อ ย้ำกับอาจารย์นะฮะ
ครับ
การไฟฟ้าชุมชนก็ต้องมีการจัดตั้งกองทุนเพื่อพลังงานทดแทน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เพื่อให้พี่น้องสามารถในการเข้าถึงแหล่งทุนในราคาถูก
ถูกต้อง
แล้วก็อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน
บ้านเรือนด้วย
ครัวเรือนก็คือ
บ้านเรือนสมัยใหม่
เราต้องย้ำว่านี่คือครัวเรือนนะ
ครัวเรือนครับ
เราจะจัดตั้งการไฟฟ้าชุมชนขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกและจะจัดตั้งกองทุนเกี่ยวกับพลังงานทดแทนเพื่อเป็นแหล่งทุนในการเข้าถึงกองทุน
ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
เพื่อให้พี่น้องสามารถใช้ลมหรือแดดมาเป็นแหล่งพลังงานโดยที่พี่น้องไม่ต้องไปเสียค่าไฟแพง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่าน้ำมันจะขึ้นราคาเพราะเราสามารถดูแลตัวเองได้
ถูกต้อง ดูแลตัวเองได้
นี่คือความยั่งยืนการพึ่งพาตนเอง
ถูกต้องดีมากครับ
งั้นวันนี้ผมย้ำกับพี่น้องที่ผมต้องมาถึงที่นี่เพราะเนื่องจากว่าที่นี่คือ ถือว่าเป็นผู้คิดแรกๆของ Southeast Asia อาจารย์ลอย
ครับ ครับ
ในโครงการพระราชดำริก็คือโครงการช่างหัวมัน แล้วพวกเราทีมงานไทยภักดีได้ศึกษาเรื่องนี้และมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของความคิดเพราะเรากำลังจะปฏิวัติระบบพลังงานแล้วปลดแอกค่าไฟแพงให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยเราต้องเอาสิ่งที่เรามีในธรรมชาติที่สมบูรณ์ทั้งลมทั้งแดดมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ครับ
วันนี้ผมพาพี่น้องมาเห็นภาพเนี่ยเรามีแนวคิดจัดตั้งการไฟฟ้าชุมชนเพื่อเป็นองค์กรกลางของรัฐในการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนเพื่อเข้าถึงพลังงานธรรมชาตินะทั้งลมทั้งแดดและมีกองทุนเพื่ออำนวยความสะดวกในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเพื่อให้พี่น้อง
อืม
ไม่ต้องเป็นภาระ ในการปลดแอกค่าไฟที่มันแพงขึ้นณขณะนี้ถือว่าวันนี้ผมมาคุยกับอาจารย์ลอยดร.ลอยผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทนนะย้ำกับพี่น้องนะครับว่าไทยภักดี
ใช่
ต้องการช่วยพี่น้องในการปลดแอกค่าไฟที่มันแพง เราไม่ตำหนิใครฮะแต่เราคิดว่าประเทศเรามีธรรมชาติที่ดีๆทั้งแดดทั้งลม
ครับ
และเราสามารถเอาสิ่งนี้มาทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนฮะแนวคิดที่ประกาศกับพี่น้องประชาชนในขณะนี้คือเราจะจัดตั้งการไฟฟ้าชุมชน
ถูกต้อง
เพื่ออำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนประหยัดค่าไฟแน่นอน
นะ
และเข้าถึงพลังงานทางเลือกหรือพลังงานทดแทนผมถือว่าเราเจอมือหนึ่งของประเทศนะฮะ แล้วก็เป็นผู้คิดค้นทำโครงการนี้ตั้งแต่ต้นๆแรกๆของ
ก็ต้องขอบคุณ
Southeast Asia
ครับ
และแนวคิดนี้กำลังจะถึงมือพี่น้องประชาชน
ถูกต้อง
จากพรรคไทยภักดีครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับลาลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับก็ติดตามกันนะครับแล้วก็ตั้งใจนะครับที่จะทำงานครับผม